เตือนไว้ก่อนนะครับก่อนดูคลิปนี้ คือไมค์ที่ผมใช้อัดคลิปนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วบางทีมันก็เสียงดังไม่เสียงดังมาก แล้วเวลาผมปรับก็จะเสียงแตกๆนะครับ ผมก็เลยปรับแบบ ให้พอดีที่สุดแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะช่วงหลังๆผมว่าไมค์มันดีขึ้นนะว่าระหว่างดูคลิปนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มเสียงลดเสียงไปด้วยนะครับก็ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ในคลิปของวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกม Sonic the Hedgehog ภาค Classic กันนะครับ พวกเกมภาคเก่าๆพวกนี้ ส่วนใหญ่คนในด้อมมักจะมองข้ามไป สาเหตุนั้นก็ไม่แปลกนะครับ เพราะพวกเกมนี้ไม่มีเสียงพากย์ไม่มี cutscene หรือไม่มีเนื้อเรื่องที่ลึกเท่าภาค สาม ดี ใหม่ๆ แต่ถ้าเราลองดูดีๆ ถ้าเราทำความเข้าใจกับมันเนี่ย ผมว่าสิ่งที่มันมีอยู่อะใช้ได้ถึงขั้นดีเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมได้สรุปข้อมูลเนื้อเรื่องและตัวละครมาเล่าให้ฟังกันแล้ว ถ้าเข้าใจแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า นักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายที่จะพยายามยึดครองโลก Dr. Eggman ได้มาที่เกาะเซาท์ไอแลนด์ เขาได้ยินตำนานที่กล่าวไว้ว่าเกาะนี้มีอัญมณีที่มีพลังมหาศาล ที่ชื่อ Chaos Emerald อยู่ และ Eggman จะใช้มันในการยึดครองโลก Eggman ได้บุกมาที่เกาะและขุดทำลายเกาะนี้ไปหมด เพื่อที่จะตามหามรกตในขณะเดียวกัน เม่นที่เร็วที่สุดในโลก Sonic the Hedgehog บังเอิญได้มาผจญภัยที่เกาะนี้ตอนที่ Eggman บุกมาพอดี ถ้าใครไม่รู้นะครับ ทั้งสองรู้จักและเป็นศัตรูกันมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ Eggman ใช้ Badnik หุ่นยนต์ที่ใช้สัตว์ตัวเล็กมาเป็นพลังงานให้กับหุ่นยนต์ของเขา
โซนิกเจ้าเม่นน่ารำคาญนั่น เพราะมันแผนใหญ่ของฉันพังพินาศไปหมด แต่คราวนี้แหละ ด้วยความปราดเปรื่องของฉัน ฉันจะบดขยี้มันให้ได้ ฮ่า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  เจ้า Eggman ยังคงไม่เข็ดสินะ เป็นยังไงล่ะโซนิก ครั้งนี้จะแตกต่างจากคราวก่อน ฉันได้เปลี่ยนเหล่าสัตว์บนเกาะนี้ให้กลายเป็นหุ่นยนต์ คราวนี้แหละ โลกก็จะเป็นของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า
เนื้อเรื่องของภาคแรกก็มีแค่นี้แหละครับ โซนิกต้องช่วยพวกสัตว์บนเกาะที่ถูกเปลี่ยนให้เป็น Badnik และไม่ปล่อยให้ Chaos Emerald ตกอยู่ในน้ำมือของ Eggman ผมเคยพูดถึงโซนิกและ Eggman ในคลิปเก่าไปแล้ว แต่ครั้งนี้ผมจะลงรายละเอียดเยอะกว่าเดิม Sonic the Hedgehog เป็นเม่นความเร็วเสียงที่เกิดที่เกาะคริสต์มาสไอแลนด์ เขาได้จากลาบ้านเกิดของเขา เพื่อที่จะไปผจญภัยทั่วโลก ในโปรไฟล์ของโซนิกได้กล่าวไว้ว่าโซนิกเป็นคนที่เชื่อในอิสรภาพในการทำอะไรก็ได้ เขานั้นใช้ชีวิตเหมือนกับสายลมที่พัดพาไปทั่ว มันไม่มีที่ไหนที่โซนิกเรียกว่าบ้านหรือครอบครัว โซนิกเป็นคนที่ใจร้อนและมักจะไม่คิดก่อนจะทำอะไร บางครั้งก็เพราะเขามั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเขา โซนิกไม่ได้เห็นตัวเองเป็นฮีโร่ เขาแค่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเขาไม่อยากเห็นผู้อื่นเศร้าหรือเดือดร้อน
Was never about chivalry for me. I just gotta do what I've gotta do. That's all.
ต่อมานะครับคือวายร้ายของซีรีส์นี้ ด็อกเตอร์ Eggman ด็อกเตอร์ Eggman เป็นนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายที่อยากจะยึดครองโลก Eggman นั้นชอบในการสั่งการและอยู่สูงส่งกว่าใครใดๆ ความสูงก็ประมาณเท่าอีโก้เขาเลยนะครับ ถ้าเราดูในสิ่งประดิษฐ์ของเขานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าเขาติดไว้ด้วย และชื่อสิ่งประดิษฐ์ของเขาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเอกเสมอ ถึงแม้เขาจะบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ปราดเปรื่องที่สุด เขามักจะไม่คิดอะไรล่วงหน้าไว้ก่อน ถ้าแผนของเขาไปได้สวย เขาก็จะปล่อยเลย ไม่คิดอะไร แต่เวลาตอนที่มันไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการครับเขาจะโวยวายงอแงและจะทำตัวเป็นเด็ก โซนิกกับ Eggman นั้นมีข้อคิดคนละด้านกันเลยนะครับ โซนิกรักธรรมชาติและเชื่อในความอิสรภาพ แต่ Eggman นั้นชอบสั่งคนอื่นให้ทำตาม และชอบที่จะควบคุมและชอบที่จะทำลายสิ่งแวดล้อม และจะทดแทนมันด้วยเครื่องจักรเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นี่ก็เป็นสาเหตุที่ Eggman ต้องการ Chaos Emerald นะครับ เขาต้องการใช้มันในการครอบครองโลกและเปลี่ยนโลกให้เป็นตามที่เขาต้องการ
Him a Chaos Emerald. With all seven emeralds in him, he'll be invincible and work for me. Together, we'll destroy Station Square. And on its ruins, I'll build Robotnik Land, the ultimate city, where I will rule it all. Come on, Chaos! Let's find another emerald.
แต่โซนิกไม่มีวันให้เป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ โซนิกก็สามารถทำลายฐานทัพที่ Eggman ตั้งขึ้นได้ และได้ช่วยพวกสัตว์ที่ถูกจับมาเป็น Badnik ได้สำเร็จ และรวบรวมพวก Chaos Emerald ก่อนที่จะถึงน้ำมือ Eggman ไว้ได้ สิ่งที่เกมไม่ได้บอกเรานะครับ เราต้องสังเกตเอาเอง คือธีมความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรมนะครับ ในด่านแรกของเกมครับ Green Hill เต็มไปด้วยหุบเขาแม่น้ำและทุกอย่างก็สดใสไปหมด แต่ด่านต่อมาเรื่อยๆ เริ่มจะมีเครื่องจักรและเทคโนโลยีของ Eggman มาด้วย จนถึงด่านสุดท้ายที่เป็นด่านฐานทัพโรงงานของ Eggman ครับ มืดมนชั่วร้ายและดูสิ้นหวัง หลังจากที่โซนิกทำลายฐานทัพของ Eggman ได้แล้ว โซนิกได้กลับมาที่ Green Hill และได้ใช้พลังของ Chaos Emerald ในการคืนสภาพเกาะ South Island ที่ Eggman ทำลายไป และเหล่ามรกตก็ได้จากเกาะนี้ไป ทุกอย่างเหมือนจะจบลงแล้วนะครับ แต่สำหรับโซนิกเมื่อการผจญภัยนั้นได้จบลง การผจญภัยครั้งใหม่ก็ได้เริ่มขึ้น ณ แม่น้ำเนเวอร์เลค ดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่า Little Planet จะมาเยือนที่แม่น้ำนี้ทุกๆหนึ่งเดือนของแต่ละปี ดาวดวงนี้ได้ฉายาว่าดาวแห่งปาฏิหาริย์ ตำนานได้กล่าวไว้ว่าดาวดวงนี้มีมณีที่สามารถควบคุมได้ทั้งกาลเวลาที่เรียกว่า Time Stone ด็อกเตอร์ Eggman ได้เกิดสนใจเรื่อง Time Stone เข้า เขาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถยึด Little Planet ไว้กับโลกได้
อะไรกัน เจ้าโซนิกมาที่นี่ด้วยเหรอ ชิ น่ารำคาญชะมัด
ในขณะนั้นเองโซนิกได้มาที่แม่น้ำเนเวอร์เลค ว่าเขานั้นสนใจที่จะมาดู Little Planet มาเยือนโลก เมื่อโซนิกได้รู้ว่า Eggman มีแผนชั่วร้ายอีกครั้ง เขาก็ไม่รอเฉยขึ้นไปที่ Little Planet เพื่อหยุดแผนการของ Eggman ระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับ Amy Rose ได้มาที่เนเวอร์เด็กเพราะไพ่แทโรของเธอทำนายไว้ว่า เธอจะได้พบรักแรกของเธอที่ดาวแห่งปาฏิหาริย์นี้
โชคชะตาได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันจะได้พบฮีโร่ของฉันที่นี่ และไพ่พวกนี้ก็ไม่เคยทายผิด
ไพ่บอกว่าจะเจอที่นี่ตรงนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยนะ
เธอก็ต้องรู้วิธีดูถ้าอยากจะรู้ความหมายจริงๆของมัน และตอนนี้ฉันได้พบฮีโร่ในฝันของฉันแล้ว
นี่เธอหยุดเรียกฉันแบบนั้นได้แล้วนะ
ฉันสัญญาเลยว่า เธอจะไปไหน ฉันก็จะตามไปทุกที่เลย
โปรไฟล์ของ Amy ได้กล่าวไว้ว่าเธอนั้นชอบในเรื่องการดูดวงหรือสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆ Amy นั้นร่าเริงแจ่มใสกล้าหาญและมุ่งมั่น
Time no see.
Uh, uh, Amy.
What's your problem? See, this little birdie's got in trouble. I think you should be his bodyguard a little while.
What?
Doesn't matter. We'll just tag along.
โซนิกก็ไม่ได้สนใจอะไร Amy นะครับ แต่ Amy ก็ยังติดตามโซนิกไปอยู่ ทำให้ Amy ถูกจับตัวโดย ถูกจับตัวโดย Metal Sonic หุ่นยนต์ล่าสุดของ Eggman ที่ไม่ได้ใช้สัตว์เป็นพลังงาน เมทัลถูกสร้างขึ้นมาให้เลียนแบบโซนิกทั้งด้านนิสัยและด้านความเร็ว การที่จะช่วย Amy นั้นไม่ใช่การสู้แต่อะไร แต่เป็นการแข่งขันกับ Metal Sonic ว่าใครกันแน่เร็วกว่ากัน ดร Eggman ได้ใช้ Time Stone ในการส่งหุ่นยนต์ของเขา ไปรุกรานอดีตของ Little Planet ทำให้อนาคตของ Little Planet ถูกครอบครองโดย Doctor Eggman ไปหมด โซนิกจะต้องย้อนกลับไปทำลายเครื่องจักรที่สร้างหุ่นยนต์ของ Eggman ขึ้นมา ทำให้เกิดอนาคตที่ธรรมชาติและเทคโนโลยีอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โซนิกก็สามารถช่วย Amy และ Little Planet จากน้ำมือ Eggman และ Metal Sonic ไว้ได้ และ Little Planet ก็ได้จากโลกไป โซนิกได้มาที่เกาะเวสไซด์ไอแลนด์ เขากะที่จะพักจากการผจญภัยของเขาสักพักหนึ่ง วันหนึ่งโซนิกกำลังวิ่งเล่นๆอยู่ เขาได้สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังตามเขามาอยู่ คนที่ตามโซนิกนั้นเป็นเด็กจิ้งจอกที่มีสองหาง พอโซนิกหันไปหาเขา จิ้งจอกตัวนั้นก็จะหลบซ่อนตลอด
คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
โซนิกก็ไม่ได้สนใจอะไร ต่อมาเจ้าจิ้งจอกก็ได้พบเครื่องบินของโซนิกที่โซนิกใช้ในการท่องไปยังที่ต่างๆ
อ่า อยู่นี่เอง
เย้ย
ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ฉันไม่กัดหรอก ดูให้เต็มที่เลยนะ ฉันไม่ว่าอะไร ว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ
เออ ผมชื่อ My Power แต่ทุกคนบนเกาะนี้เรียกผมว่าเทล
ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันโซนิก โซนิคเดอะเฮดจ์ฮ็อก
โซนิกได้ยินเสียงระเบิดเขาก็ได้ spin dash ไปยังที่เหตุการณ์ Tails ก็เลียนแบบท่า spin dash ของโซนิกแล้วก็ตามไป
Eggman
Eggman ได้มาที่เกาะนี้เพราะเขาได้จับสัญญาณว่า Chaos Emerald ได้มาที่เกาะ Westside Island คราวนี้ Eggman นั้นเล่นใหญ่กว่าเดิม เมื่อ Eggman รวบรวม Chaos Emerald ได้ครบแล้ว เขาจะใช้มันในการพัฒนาอาวุธมหาประลัยใหม่ของเขา สุดยอดฐานทัพอวกาศชื่อ Dead Egg และการแย่งชิง Chaos Emerald ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ต่อมามาพูดถึงเทลกันนะครับ ที่ไมล์ได้ชื่อเทลมาเพราะทุกคนบนเกาะนี้มักจะล้อหรือรังแกเขาเพราะความแปลกประหลาดของเขานั้นทำให้เทลส์เป็นคนที่ไม่กล้าไม่มั่นใจตัวเองและขี้อายนะครับแต่ตอนที่เขาพบกับโซนิคครั้งแรกเขาก็ได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะเป็นเหมือนกับโซนิคให้ได้นะเทลสนใจในด้าน mechanic นะครับเขาสนใจในพวกยานพาหนะเช่นรถเครื่องบินอะไรพวกนี้ครับ เทลสามารถตามโซนิคได้ทันได้เพราะหางทั้งสองของเขานะครับในการผจญภัยครั้งนี้ทำให้เทลมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและอยากจะผจญภัยไปที่อื่นพร้อมกับโซนิกเทลยังมีอุปสรรคที่เขาต้องก้าวข้ามอยู่นะครับแต่อุปสรรคนั้นก็ค่อยไว้ที่หลังแล้วกัน พอเข้าเกมจริงๆนะครับพล็อตเกมนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรมากจากภาคแรกนะครับเราก็ยังมีธีมจากภาคแรกกับ CD มาอยู่แต่ภาคนี้มีตอนจบที่ผมว่าน่าจดจำที่สุดแล้วในทั้งสามภาคนะโซนิกและเทลได้ตาม Eggman ไปยังฐานทัพลอยฟ้าของเขา Wing Fortress ด้วยทอร์นาโดซึ่งโซนิกให้เทลเป็นคนขับแต่ Eggman ก็ยิงทอร์นาโดจนตกโซนิกจะต้องไปต่อโดยไม่มีเทล
เออเทล
ฉันซ่อมมันได้ ฉันซ่อมมันได้ ฉันซ่อมมันได้
เฮ้ย
โซนิกมาถึงห้องควบคุมได้แล้ว Eggman ก็จะพยายามหนีโดยใช้จรวด Eggman ดูเหมือนจะหนีได้สำเร็จแต่เทลก็มาช่วยโซนิกตาม Eggman ได้ทันหลังจากที่เครื่องบินตกไปเทลได้ซ่อมเครื่องบินและติดจรวดใต้เครื่องบินไว้ทำให้โซนิกก็สามารถเกาะจรวดที่ Eggman นั่งได้ทัน แล้วก็ได้มาถึงฐานทัพอวกาศ Dead Egg คราวนี้โซนิกจะต้องสู้กับโรโบโซนิกหุ่นยนต์ที่เลียนแบบโซนิกรุ่นที่สองและหุ่นรบที่ทรงพลังที่สุด Dead Egg Robot หรือ Mega Eggman จัดการทั้งสองได้แล้วฐานทัพอวกาศก็ได้เริ่มทำลายตัวเองทำให้โซนิกต้องกระโดดออกจาก Dead Egg ผมชอบตอนจบเกมนี้มากเลยครับ เทลที่ตอนแรกไม่กล้าและกลัว จะต้องช่วยคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขากล้าหาญมากขึ้น ซึ่งทำให้ผมเสียดายมาก เพราะตอนจบนี้เป็นตอนจบอีกแบบหนึ่ง ตอนจบที่แท้จริงคือ หลังจากที่โซนิกกระโดดลงออกจากเดดเอ็กแล้ว เขาก็ใช้พลังของ Chaos Emerald แปลงร่างเป็นซูเปอร์โซนิกแล้วก็กลับโลก และเทลก็บินมาเฉยๆนะ แต่ตอนจบที่เทลมาช่วยโซนิกเนี่ยสำหรับผมแล้วเป็นตอนจบที่แท้จริง หลังจากเหตุการณ์ในภาคสองนะครับ เดดเอ็กได้ตกลงมาที่เกาะลอยฟ้าปริศนา แรงตกนั้นทำให้เกาะลอยฟ้านั้นตกลงสู่มหาสมุทรและเกิดแผ่นดินไหวไปทั่วโลก ตัดมาที่เกาะเวสไซด์ไอแลนด์ เทลได้ตรวจพบสัญญาณมรกตจาก Emerald Radar ที่เขาสร้างขึ้นมาเอง โซนิกและเทลสงสัยเพราะพวกเขามี Chaos Emerald ทั้งเจ็ดอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะมีมรกตชิ้นที่แปด และจะเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไหม ทั้งสองได้มุ่งหน้าไปยังจุดเป้าหมาย เมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้พบเกาะที่ตกลงมา โซนิกใช้ร่างซูเปอร์โซนิกบินไปที่เกาะด้วยความเร็วสูง แต่โซนิกก็ถูก Knuckles เดอะ อีคิดนาซุ่มโจมตีถึงกับทำให้โซนิกหลุดออกจากร่างซูเปอร์เลยนะ Knuckles ขโมย Chaos Emerald เราไป แล้วก็ขำใส่หน้า เราก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เดดเอ็กตกนะครับ แรงสั่นสะเทือนทำให้ Knuckles ผู้ที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้ไปสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฮะ ใครเนี่ย
Knuckles กังวลว่ามันอาจจะเป็นมังกรที่บุกมาที่เอ็งเจิลไอแลนด์ชื่อเกาะลอยฟ้าแห่งนี้นะ เหมือนกับในตำนานที่เผ่าของ Knuckles เล่าต่อกันมานะ Knuckles ได้พบ Eggman ที่กำลังหัวเสียกับแผนที่ล้มเหลวของเขาอยู่ พอ Eggman เห็น Knuckles เข้าเขาก็ได้อ้างว่าเขามาศึกษาสิ่งที่ตกอยู่บนเกาะเฉยๆ ทั้งสองก็ได้พูดคุยกัน Knuckles ได้แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นผู้ปกป้อง Master Emerald มณีที่ใหญ่และมีพลังมากกว่า Chaos Emerald เป็นหลายเท่า ถ้าเกิด Master Emerald ไม่ได้อยู่บนเกาะเกาะนี้ก็จะพังพินาศ Eggman ได้เกิดปิ๊งไอเดียที่จะใช้ Master Emerald ในการซ่อมแซมเดดเอ็ก Eggman ได้หลอก Knuckles ว่าจะมีคนชั่วร้ายที่หิวโหยพลัง จะมาขโมย Master Emerald ในการยึดครองโลก และผู้นั้นก็คือ
Sonic the Hedgehog
เรามาลงลึกถึง Knuckles กันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอก Knuckles the Echidna เป็นผู้ปกป้อง Master Emerald แห่งเกาะ Angel Island Knuckles นั้นจริงจังกับงานนี้มากเลยนะ เขาเป็นอีคิดนาตัวสุดท้ายของเผ่าของเขาครับบรรพบุรุษของ Knuckles อยากจะใช้พลังมหาศาลของ Master Emerald เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ไม่รู้เพราะว่าอะไรเผ่าอีคิดนาได้หายสาบสูญไปตลอดกาล มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ โปรไฟล์ของ Knuckles ได้กล่าวไว้ว่าเขาเป็นคนที่เงียบๆ ไม่พูดและมักจะอยู่โดดเดี่ยว แต่เหมือนกับโซนิกเขาจะไม่คิดก่อนจะทำอะไรนะครับ แล้วก็ใจร้อนอีกด้วย Knuckles อยู่ในเกาะนี้มานานทำให้เขาเป็นคนที่อ่อนต่อโลกภายนอกนะเพราะเขาไม่มีใครคุยด้วยและเขาไม่เคยออกจากเกาะนี้ไป และ Eggman เป็นคนแรกที่ Knuckles พบครั้งแรกนะครับ ซึ่งทำให้ Knuckles เชื่อใจ Eggman อย่างสนิทเลยนะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นแบบนั้น เขาก็เป็นคนที่เก่งและฉลาดในด้านการวางแผนหรือกลยุทธ์ต่างๆนะครับ เพราะมันเป็นความสามารถติดตัวของเขานะครับ ผมบอกไปว่า Knuckles จะจริงจังกับงานมากแล้วเขาจะออกเงียบๆนะครับ แต่เขาก็กล้าแสดงออกครับมากเลยด้วย เมื่อโซนิกกับเทลติดกับดักของเขาเนี่ย เขาก็จะขำใส่หน้าดูถูกเยาะเย้ยให้สองคนนี้รังเกียจเลยนะ โซนิกและเทลได้มาถึง Hidden Palace ที่ที่ Master Emerald อยู่ และพวกเขาก็ได้พบกับ Knuckles รอสู้อยู่เลยนะ ระหว่างทั้งสามสู้กันอยู่นะ Eggman ได้มาแอบขโมย Master Emerald ไป พอ Knuckles รู้ตัวเข้า เขาก็จะพยายามหยุด Eggman แต่ก็สายเกินไปแล้วนะ Knuckles ได้รู้ว่าตัวเองโดนหลอกใช้มาตลอด และได้ปรับความเข้าใจกับโซนิกและตัดสินใจร่วมมือเพื่อหยุดด็อกเตอร์ Eggman ร่วมกันนะครับ ด้วยพลังของ Master Emerald Dead Egg ก็ได้ลอยขึ้นฟ้าอีกครั้ง Sonic Tails และ Knuckles จะต้อง Sonic และ Tails ต้องหาทางขึ้นไปที่ Dead Egg ก่อนที่มันจะออกนอกโลกนะครับ Eggman ได้ส่งหุ่นยนต์ Egg Robo หุ่นยนต์ Badnik ระดับหน้าที่มีรูปร่างคล้ายกับ Mega Eggman จากภาคสองนะครับ และ Mecha Sonic หุ่นยนต์ที่เลียนแบบโซนิกรุ่นที่สามนะครับ โซนิกและ Tails สามารถจัดการพวกหุ่นยนต์ทั้งหมดได้นะ และโซนิกคนเดียวก็ได้มุ่งหน้าไปยัง Dead Egg ด้วยพลังของ Chaos Emerald ที่ได้คืนมา และจากความช่วยเหลือของ Master Emerald โซนิกก็สามารถเข้าถึงพลังอันมหาศาลใหม่ได้ อย่าง Hyper Sonic และการต่อสู้เพื่อแย่งชิง Master Emerald ก็ได้เริ่มขึ้น โซนิกก็แย่งชิง Master Emerald และทำลาย Dead Egg ได้อีกครั้ง เหมือนกับภาพที่บรรพบุรุษของ Knuckles ทำนายไว้ อืม ภาพนี้จะมีความสำคัญอีกไหมนะ เหมือนกับประวัติบรรพบุรุษของ Knuckles ครับ ก็คงต้องรอภาคต่อไป Master Emerald ก็ได้กลับมาที่เกาะ และ Angel Island ก็ได้กลับมาลอยอีกครั้ง ทุกอย่างก็จบลงแล้วนะ Knuckles ได้พบเพื่อนใหม่และรู้ว่าโลกมันกว้างกว่าที่เขาคิด โซนิกและเทลได้จาก Knuckles ไปและได้มุ่งหน้าไปยังการผจญภัยครั้งใหม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเนื้อเรื่องของ Classic Sonic ครับ ผมอยากจะทำคลิปนี้มานานมากแล้ว และในที่สุดก็มีโอกาสทำสักที พวกภาค Classic Sonic นะครับมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันครับ นั่นก็คือการ up level ความ epic หรือสเกลให้มันดูยิ่งใหญ่มากกว่าภาคก่อนๆนะครับ ผมก็จะพยายามทำแบบนั้นกับช่องผมเหมือนกันนะครับ ในปีนี้ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางคอนเทนต์ของช่องผมนะครับไปในทางแนวคลิปแบบนี้ครับแทนภาค comic ก็จะเน้นเกมโซนิกมากขึ้นนะครับหวังว่าคนที่กลับมาดูก็จะชอบนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสามารถ donate ให้ผมผ่านทางช่อง TipMe หรือ Ko-fi ได้นะครับ เครดิตนักพากย์และ render ที่ไม่ใช่ของ Official นะอยู่ใต้ description นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ